สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ประเด็นต่อเนื่องเรื่องของทิดแย้มนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่โกงเงินวัดไปให้สีกาถึง 300 กว่าล้านนะครับ เทปแรกจะอยู่ที่วันที่ 20 พฤษภาคม ผมมีทำสรุปไปแล้วนะครับ สามารถไปย้อนดูกันได้ วันนี้ก็จะแบ่งเป็นมุมมองอยู่ 2 ฝั่งแล้วกันนะครับ อันแรกคือบอยนะบอยคือแฟนของอรัญญวันที่ได้เงินจากเจ้าอาวาสไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือของตำรวจ ก็ตำรวจก็จะมาอยู่3ประมาณ 3 หน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกัน ก็ทางพี่หนุ่มอ่ะแกโฟนอินหาบอย ถามว่า ก็ได้ข้อมูลประมาณว่า คบกับอรัญญวันเนี่ย มา 4-5 ปีแล้ว ตัวบอยย้ายไปอยู่กับอรัญญวัน ข้อมูลที่รู้ก็คือว่าอรัญญวันบอกว่าทำนายหน้าอสังหา เรื่องการพนันก็คือต่างคนต่างเล่นนะครับ ก็คือเล่นทั้งคู่ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งโทรศัพท์ไม่เคยมีการก้าวก่าย คืออรัญญวันก็ไม่ยุ่งโทรศัพท์บอยบอยก็ไม่ยุ่งกับโทรศัพท์อรัญญวันก็เลยไม่รู้ว่าเล่นหนักขนาดไหนนะครับ ตัวบอยเคยมียืมเงินอรัญญวัน100,000แต่ก็ใช้คืนหมดแล้ว เรื่องเกี่ยวกับอดีตเจ้าอาวาสรู้แค่ว่าโอเคเป็นศิษย์เก่า แล้วก็เคยมีไป กู้เงิน 40 ล้านเพื่อมาทำธุรกิจคือรู้อยู่ประมาณนั้นนะครับ เรื่อง โทรหากันวิดีโอคอลหากันเนี้ยทางบอยบอกไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ว่ามี แล้วก็มันจะมีเรื่องของ ตัวพี่มันนั้นจะมีข่าวนะแต่นี่ผมไม่เห็นเหมือนกันนะก็คือบอกว่าแล้วแหวนกับสร้อยล่ะก็คือ ทางบอยยืนยันว่าไม่มีสร้อยนะครับมีแต่แหวนซึ่งแหวนเนี่ยเป็นแหวนรุ่นของศิษย์เก่าโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับก็ บอยก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นแหวนรุ่นที่คือทั้งรุ่นก็คือได้มาเหมือนกันไม่ได้แบบให้มาคนเดียว ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่บอกว่า ตัวคลิปหลุด ว่าบิวไทย อาบน้ำบอยยืนยันว่าไม่ใช่อรัญญวันนะครับเพราะว่าอรัญญวันจริงๆอ่ะมีรอยสักแต่ในนั้นอ่ะมันไม่มีก็ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ชาวบ้านมีการมีสื่อไปสัมภาษณ์คนละแวกบ้านบอกเนี่ยมันเคยมีพระมาบอยก็ยืนยันว่ามีพระมาจริงแต่ไม่ใช่พระจากวัดไร่ขิงเป็นวัดอื่นเชิญมาในงานทำบุญบ้านยังมีให้แบบ ของที่ระลึกจากวัดก็ยังเป็นของอีกวัดหนึ่งไม่ใช่วัดไร่ขิงคือยืนยันว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ขอแก้ข่าวว่าที่ทางสื่อโยงว่า อรัญญวันเกี่ยวข้องกับเว็บพนันที่เป็นเลข8นะครับก็ คือเหมือนโยงกันมั่วเพราะเหมือนกับบ้านเลขที่แถวๆนั้นนะมันขึ้นต้นด้วย8หรือลงท้ายด้วย8กันหมดแล้วก็อย่างของบ้านอรัญญวันอ่ะเหมือนสื่อเขาไป ให้ชัดตัวสุดท้ายคือตัว8แล้วไปเบอร์ข้างหน้าแล้วก็จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยก็ พอเหมือนไปโยงกันมั่วว่าเป็นแบบเหมือนเจ้าของเว็บพนันซึ่ง บอยยืนยันว่าเป็นผู้เล่นนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บแล้วก็ที่บอกว่า วงเงินทั้งหมดที่ตัวอรัญญวันได้จากทิดแย้มไปเนี่ย300กว่าล้านบอยก็บอกว่า ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะว่าทุกวันนี้บ้านก็ยังผ่อนอยู่รถก็ยังผ่อนอยู่ถ้าได้เงินเยอะขนาดนี้ทำน่าจะปิดไปหมดแล้วนะครับประมาณนั้นแล้วก็พี่หนุ่มแกก็ถามว่าแล้วตอนนี้มันตำรวจกำลังใช้คำว่าตำรวจมีหลักฐานเรื่องคลิปทรงคลิปเสียงอะไรเงี้ย ถ้าได้ยินแล้วจะเป็นยังไงก็ทางบอยก็มีแบบเหมือนเสียน้ำตานะครับเพราะเหมือนว่า ก็ถ้ามันมีจริงๆและได้ยินจริงๆก็คงเสียใจเพราะไม่คิดว่าแฟนตัวเองจะทำอย่างนั้น แล้วก็วางสายไปนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีการเปิดคลิปจริงๆเป็นคลิปอรัญญวันกับทิดแย้มซึ่งเสียงอรัญญวันอ้อนมากจนพี่หนุ่มแซวว่าอ๋อก็อ้อนขนาดนี้ไม่น่าทำไมถึงเสียเงินเยอะขนาดนั้นนะครับก็บอยคงได้ฟังแล้วแหละหลังจากรายการแต่มันจะ มีจุดสังเกตนิดนึงเหมือนกับพอ ระหว่างที่สัมภาษณ์บอยจะมีตำรวจท่านหนึ่งที่แบบแกเหมือนยิ้มยิ้มยิ้มแบบ จนพี่หนุ่มพอวางสายแล้วพี่หนุ่มก็ถามว่าทำไมถึงยิ้มแบบนี้ก็บอกว่า เหมือน มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ข้อมูลมันไม่ตรงกันเพราะทางตำรวจบอกว่า พูดทางบอยพูดได้แต่ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในที่นี้ก็คือตัวเลขบัญชีการโอนเงินน่ะมันมีหลักฐานที่มันพิสูจน์ได้นะครับก็เลยแบบ มันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้นะครับถ้าอันนี้เดาๆนะแล้วก็ทางมุมมองของทางฝั่งตำรวจนะครับก็ มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่เราตกใจว่า300กว่าล้านน่ะไม่ใช่นะครับ พันกว่าล้าน พันกว่าล้านนิดๆด้วยนะครับ แล้วก็ในจริงๆในเทปของวันที่20มันจะมีการพูดชื่อตัวละครเยอะมากก็ผมตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะงงกันมันจะมีชื่อของคู่สามีภรรยาโดยเน้นที่ภรรยาชื่อเตยนะครับซึ่งวันนี้มันจะมีเปิดเผยข้อมูลของฝั่งเตยว่าเตยอะตอนแรกๆเข้ามา ที่วัดเนี่ยทางหลวงพ่อทางทิดแย้มไม่ชอบเหมือนไม่ชอบขี้หน้าประมาณนั้นแต่สุดท้ายก็สามารถ เข้าหาจนแบบเข้าหาในที่นี้คือแบบ ก็คงแบบทำทุกวิถีทางอะก็มีพาหมอคือคนจะเข้าใจว่าหมอเตยแต่จริงๆหมอในที่นี้คือหมอร่างทรงนะครับไม่ใช่หมอทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีการพาหมอจริงไปหาทิดแย้มจนสามารถ connection กันได้อะไรเงี้ยแต่ทางตำรวจบอกว่าไม่แน่ใจเรื่องชู้สาวนะครับเพราะว่ามันย้อนกลับไปเยอะมากไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นแล้วก็ จนสามารถ ซื้อใจหลวงพ่อได้อะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเงินวัดได้ซึ่งในการที่มายุ่งเกี่ยวกับเงินวัดได้เนี่ยมันมี ใช้คำว่ามูลค่ามหาศาลอย่าง ร้านค้าของทางวัดไร่ขิงที่รายได้เป็นล้านอะไรเงี้ยกลับเป็นชื่อจริงๆมันต้องเข้าวัดแต่ปรากฏว่าเข้าทางชื่อสามีของเตยซึ่งสืบตำรวจสืบไปเรื่อยๆก็เหมือนกับเตยสามารถไปสร้างอาณาจักรนะครับมันจะมีอุทยานมีอะไรประมาณ2ที่ที่มูลค่าก็ เยอะอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ เม็ดเงินต่างๆเนี่ยมันไปทางนั้นแล้วก็เหมือนทางทิดแย้มมาไหวตัวช่วงหลังๆก็เลย อย่างช่วงแรกๆมันจะมีการโอนเงินแต่ตอนหลังมันจะเป็นการถอนเงินจากตู้แล้วไปฝากใหม่เพื่อเหมือนกับตัดเส้นทางทางเงินแต่ตำรวจก็สืบได้นะครับก็จากการสืบก็เลยทำให้ทราบถึงมูลค่าเงินที่ เยอะกว่าที่ออกข่าวไปในตอนแรกที่บอกว่า300ล้านมันเลยกลายเป็นพันล้านเพราะ มันจะมีบัญชีที่เปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดไปแล้วอย่างเช่นสมมติมีการสร้างพระ รุ่นนี้ก็จะมีการเปิดบัญชีหนึ่งบัญชีเพื่อจะให้แบบว่า ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาโอนเงินเข้าไปในบัญชีนั้นใช่ไหมครับแต่พอ โปรเจกต์นี้เสร็จปุ๊บก็ปิดบัญชีนี้ไป แล้วพอมันมีโปรเจกต์อื่นขึ้นมามันก็มีการเปิดบัญชีใหม่ซึ่งอันเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่ามันมีเส้นเงินที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องราวต่างๆตลอดระยะที่ว่าเวลาที่ผ่านมามันเยอะกว่านั้นจนมีมูลค่าถึงพันกว่าล้านนะครับก็ทางตำรวจก็ยังสืบกันต่อนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับใครทางตำรวจก็ใช้คำว่า ใครที่เอาเงินของวัดไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็จะต้องโดน คดีกันทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางพี่หนุ่มแกก็ถามว่าแล้ว นอกจากวัดไร่ขิงแล้ววัดอื่นล่ะ เพราะว่าพอเหมือนแบบมีการเปิดเรื่องของวัดไร่ขิงที่เป็นวัดใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะ มันก็มีคนร้องเรียนกันเยอะขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับก็บอกไม่ต้องห่วง มีเฟส2เฟส3แน่ๆแต่ตอนนี้ขอโฟกัสที่วัดไร่ขิงก่อนเพราะว่าเหมือนตัวเม็ดเงินกับตัวคนเกี่ยวข้องมันเยอะมากแล้วพวกนี้มันต้องใช้เวลาใน การจัดการอะไรเงี้ยนะครับก็แต่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงก็คือจุดเริ่มต้นของการร้องเรียนอ่ะมันก็คือจากชาวบ้านนี่แหละที่ส่งข้อมูลให้ทางตำรวจและตำรวจก็รับเรื่องและมีการสืบดังนั้นมันไม่ใช่วัดนี้แค่วัดเดียวที่ มี คนทำผิดแบบนี้ดังนั้นอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีอันอื่นตามมาก็บอกอยากให้ มองว่าทางตำรวจฝากไว้ว่ามองไว้ว่าวัดคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไปทำบุญให้สบายใจเป็นที่พึ่งทางใจแต่ให้แยกว่าคนที่ทำเลวเนี่ยหรือคนที่ทำผิดยักยอกเงินวัดคือ คนที่ทำให้วัดเสียชื่อดังนั้นให้แยกเรื่องกันว่าวัดกับคนมันคือส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกันดังนั้นอยากให้ ยังศรัทธาในศาสนาอยู่อย่าเอาแค่คนผิดมา บั่นทอนหรือทำลายและยกเลิกกันแบบ ที่พึ่งทางใจอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่า จะมีวัดไหนที่ โดนกันต่ออีกอะไรเงี้ยนะครับอ๋อแล้วมันมีอีกนิดนึงคือ ตอนที่ไป จับ ทิดแย้มใช่ไหมครับก็คือเหมือนตอนทิดแย้มก็น่าจะรู้ความเคลื่อนไหว เลยมีการเตรียมทนายไว้นะครับซึ่งตอนแรกไปถึงที่ตำรวจบุกกันไปเยอะแยะนั่นน่ะทิดแย้มก็กับทนายก็เหมือนเตรียม เตรียมสู้อยู่เหมือนกันนะครับว่าแบบไม่ยอมรับประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าตำรวจอะเอกสารพร้อมมากเพราะเหมือนอย่างที่บอกว่าทำงานกันมา8 เดือนใช่ไหมเอกสารแบบ เส้นทางการเงินพร้อม เลยแบบเปิดทุกอย่างสู้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าพอทนายเห็นเอกสารของทางตำรวจปุ๊บก็เลยแบบยอมแพ้ บอกว่าไม่ต้องสู้แล้วเพราะว่าสู้ไปก็ไม่ชนะเพราะทางนั้นหลักฐานแน่นมากนะครับก็เลยเป็นที่มาของการยอมสึกนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อว่า จะมีอะไรคืบหน้าและมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังเจอกันคลิปหน้าครับ